สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆครับผมมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมา ให้หัวอาหารป่าครับผม มาครับน้องชายครับผมอาดัด สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาพาน้องชายมาให้หัวอาหารป่านะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับหัวอาหารป่าเฮา ครับผม ก็มาผึ่งสื่อมาครับผม มื้อนี้ก็ กาวานะครับ สิเอาปลาดุกไงขึ้นน้ำเนาะครับเนาะเพราะว่ามันนั่นนี่ มันงามกันกับตัวน้อยนะครับเนาะตัวน้อย พ่อเราพึ่งปล่อยลงนะครับ ก็จะเอาปลาดุกใหญ่ขึ้นนะครับได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นนะครับเนาะ ปลาดุกใหญ่ก็เหลือเห็นอยู่ ประมาณซ้ำแขนนี่แหละครับประมาณ สี่ห้าตัวครับเห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับเนาะกลับไปล่อง เบิ่งกันครับ ไปครับผมไป พักเบ็ดแล้วก็ให้อาหารพร้อมนะครับเนาะ ก็ต้องเอาขึ้นครับผมตัวใหญ่ต้องเอาขึ้นครับเพราะว่ามัน มันงามกับตัวหน่อยนะครับเนาะ ไปครับผมไป ไปให้หัวอาหารป่ากันครับผมตอนนี้เขาก็สิให้น้องไส้นะครับเนาะลงไปปักเบ็ดนะครับเนาะเพื่อที่จะเอาปลาดุกตัวใหญ่ขึ้นมานะครับเนาะ ครับ ฮัดปักหันมาทางนี้ เออปักหันมาทางพี่ทีละดูมือแน่ นี่หันมาทางพี่เนี่ย ปักออกไกลๆเลยออกไกลๆฟัง ครับผม ให้ น้องไส้เสียบเบ็ดเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะล่อโอเคได้เยอะเท่านั้นเนี่ยลอยๆไว้เลยเพราะว่าปลาดุกมันมันลอย โอเคเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็สิมาให้หัวอาหารครับผม กลับไปให้หัวอาหารกันครับ นี่ครับหัวอาหารของเราครับผม ก็จะให้ หาดวานเลยเอา ย้อนลงไปนี่แล้วมองเบ็ดนี่ไหมไกลๆเบ็ดนี่ ย้อนลงไปเลย ครับผมเราก็ได้ ให้หัวอาหารป่านะครับเนาะ ปลาดุกหน่อยครับผมเป็นปลาดุกหน่อย ครับปลาดุกหน่อย กับมีบ่หลายนะครับนะ ปลาดุกหน่อยก็รู้สึกว่าบ่ค่อยขึ้นบันไดนะครับสงสัยนก มันมีนกครับผมนี่ปีกนก เหมือนนกเอาไปกินบ่ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว่าเจียวปลาดุกตัวใหญ่ๆขึ้นได้บ่ครับ ลุ้นกันอีกจักหน่อยนะครับนะ ตอนนี้สิพาไปให้หัวอาหาร ปลาตะเพียนกับปลานิ่นครับผมอยู่ในหน้าเขาครับไปครับ
ว่านไว้นี่ละ
ในอันวานลงหมองนี้เลยนี่หมองนี้ นี่ครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นปลานิ่นครับ ปลาตะเพียนนะครับ เลี้ยงร่วมกันครับ โอเคพอกันอัด เอาเบิ่งเพิ่นกินกัน นะครับผม บรรยากาศอยู่ใน ไฮ่นานะครับ กินกันเป็นตาแซ่บครับผม ปลา กำลังสีใหญ่ครับผม เริ่ม เริ่มมีเสียงนะครับ เวลากินอาหารเนี่ยเริ่มมีเสียง ตัวกำลังสีใหญ่กำลังพอปิ้งครับผมตอนนี้แต่ว่าเนื้อก็บ่ทันหลายครับ นะครับ เบิ่งคนให้หัวอาหารครับผมนี่คนให้หัวอาหาร <laughs> นี่ครับ บรรยากาศดีนะอาเนาะ โอ้บรรยากาศดีย่ำเช้าๆครับผมแดดกำลังออก ทั้งพุ่น ตะเวนออกครับผมทั้งพุ่น หมื่นในจักหน่อยเอาพอแล้วครับ เบิ่งป่าครับผม ปาดเบิดแล้วแป๊บเดียว เอาเอาโยนลงไปอีกไหมโยนไปอีกจักหน่อย โยนไปเลย เอากินจะได้ใหญ่ๆเนาะ หุ่นทางผุ่นกำลังมา
มีหลายโตอยู่เดะ พ่อปล่อย สิบเอ็ด
เนี่ย
สิบสอง เรือแถม
สิบเอ็ดสิบสองถุงบ่
ครับ
หมดแล้วประมาณเกือบพันตัว แต่ว่าสิเหลือซ้ำใดนี่เดี๋ยว ถ้ามีโอกาส สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่ามันสิเหลือแบบ เหลือเต็มจำนวนที่เราปล่อยว่าอาจจะบ่เหลือเต็มครับนกกระหลาย เพราะว่า นกมันมาจอบกินเรื่อยครับผม นี่ครับถ้าเราบ่มีหัวอาหารให้ก็ปลาก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าเราเลี้ยง เราเลี้ยงในไหนาครับผมมันก็กิน พวก ต่อสร้างเขาครับผมที่มันหักลงครับ มันเปื่อยอยู่ในน้ำมันก็กินได้ มันก็พออยู่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราไก่หัวอาหารเป็นอาหารเสริมไปน้ำครับ นี่ครับพาพี่พาน้องมาให้หัวอาหารยามเช้าๆบรรยากาศดีๆครับผม แล้วก็พา มาเอาปลาดุกตัวใหญ่ขึ้นน้ำเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับผมไปรุ่นน้ำกันเด้อ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศตอน ปักเบ็ดว่าสิเอาปลาดุกนะครับเนาะ ให้น้องชายไปปัก นี่ครับ ก็เอาหัวอาหารล่อนะครับจังสีมาครับผมตัวใหญ่ๆนี่พอเป็นปลาเลี้ยงเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าเขาสิได้พอครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผมแดด กำลังลำไรลำไรครับ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นต่อไปให้หัวอาหารปลาน้ำกันครับมื้อนี้ครับ ครับฟังนี่ก็ อาหารเบิดแล้วครับกินดีครับผมฟังนี่หลายหลายครับปลา ถ้าสิกินนะครับกินบ่เบิดครับผมในนี่ครับ สงสัยต้องได้ขายครับถ้า น้ำบ่มานะครับนะ นี่ครับเต็มเลยครับ ตัวกำลังซ้ำสามนิ้วครับ ขอเวลาอีกจัก สามเดือนครับผม พอได้ต้มได้ขายอยู่ครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้พามาให้หัวอาหารปลาแล้วก็สิมาเอาปลาดุกขึ้นครับผมสีได้บ่ครับกระนั่งรุ่นเฮ้ยกระนั่งรุ่นอยู่นะครับตอนนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปรุ่นกันต่อ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวตอนเอาขึ้นนะ เสียวขึ้นให้เบิ้งครับผมครับผมพี่น้องครับนี่ครับได้แล้วเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ้งนะครับเนาะ เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ้งเพราะว่า ยานมันหลุดครับผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับโตประมาณนี้ครับซ้ำแขนครับผม เอาขึ้นครับผมเพราะว่าเขาสิได้ให้ตัวน้อยเพิ่นใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้เขาก็ได้แล้วครับผม ก็คือเป็นอาหารนะครับเนาะ ก็ต้องเอาไปกินครับผมเป็นอาหารถือว่าเป็นอาหาร นี่ครับโอ้โหใส่งามๆเลยครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้ปลาสมใจแล้วเนาะครับเนาะ ก็โอ้ยแสงแดดแย่งตาเฮาก็ได้ปลาสมใจแล้ว ก็ สิขอปิดคลิปแค่นี้นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ผมกับน้องชายก็สิไปให้แม่เฮ็ดปลาให้กินเนาะครับเนาะตอนนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ